สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 24 มกราคม 2564 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ที่วันนี้ผมได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นกับเว็บไซต์ที่มาแรงและมั่นคงที่สุดในเวลานี้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวของหนึ่งในนักเตะที่เพื่อนๆหลายท่านสอบถามกันเข้ามาเยอะ และอยากเห็นเขาได้รับโอกาสลงสนามบ้าง เขาคนนั้นก็คือทาคุมิ มินามิโนะดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นที่เราซื้อมาจากเรดบูลซัลซ์บวร์กตั้งแต่เมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้วได้ค่าฉีกสัญญาสุดถูกเพียง 7.25 ล้านปอนด์เท่านั้น หลังย้ายมาอยู่กับทีมได้ไม่นาน มินามิโนะก็ได้ร่วมชูถ้วยพรีเมียร์ลีกกับสโมสรในทันที ซึ่งเป็นการปลดล็อกแชมป์ลีกสูงสุดเป็นครั้งแรกของสโมสรนับตั้งแต่ปี 1990 หรือในรอบ 30 ปี อย่างไรก็ตามเราก็ต้องยอมรับกันเลยว่าดาวเตะวัย 26 ปีได้รับโอกาสลงสนามค่อนข้างน้อย ซึ่งเยอร์เก้น คล็อปป์ก็ได้ออกมาย้ำตลอดว่านักเตะใหม่ที่ย้ายเข้ามานั้นจำเป็นจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวเข้ากับทีม เหมือนในเคสของฟาบินโย หากเราย้อนกลับไปดูเมื่อฤดูกาลที่แล้ว มินามิโนะก็ได้รับโอกาสลงสนามในช่วงครึ่งหลังของซีซั่นรวมทุกรายการไป 14 นัด และยังทำประตูให้กับทีมไม่ได้เลยทว่าผลงานของเขาในครึ่งแรกของฤดูกาลใหม่นี้ แม้จะได้รับโอกาสยังไม่มากเหมือนเดิม เมื่อได้ลงเล่นไป 16 นัด แต่ผลงานของเขาก็ถือว่ากระเตื้องขึ้นมาตามลำดับ เมื่อยิงได้ 4 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ นั่นประจวบเหมาะกับการที่แนวรุกของลิเวอร์พูลกำลังฝืดสนิท ยิงประตูไม่ได้มา 4 เกมติดต่อกัน โดยเฉพาะนัดล่าสุดที่พ่ายคาบ้านให้กับเบิร์นลีย์จนเสียสถิติไร้พ่ายในถิ่นแอนฟิลด์ยาวนานถึง 68 เกม เกมนัดต่อไปของพวกเขาคือการบุกเยือนถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในคืนวันนี้สำหรับศึก FA ครับซึ่งนอกจากจะเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีแล้ว นี่จะอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่เรียกความมั่นใจของทีมกลับมา หากสามารถคว้าชัยชนะได้ แต่ในทางตรงกันข้าม หากเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ นี่ก็อาจจะเป็นเกมที่ทำลายความมั่นใจของทีมไปอย่างสิ้นเชิง เยอร์เก้น คล็อปป์รู้ถึงเรื่องนั้นดี และเขาก็ได้เปรยเอาไว้แล้วว่าเกมนัดนี้จะจัดหนักจัดเต็ม แต่ล่าสุดทาง Twitter อย่างเป็นทางการของสโมสร ก็ได้โพสต์กราฟิกสำหรับเกมบุกเยือนเรดเดวิลในคืนวันนี้ ในรูปดังกล่าวดูเหมือนจะเป็นการเปรยเป็นนัยว่าเราอาจจะได้เห็นมินามิโนะออกสตาร์ทเป็นตัวจริง เมื่อเขาถูกชูขึ้นมาเป็นตัวประชาสัมพันธ์เกมแดงเดือดอย่างชัดเจน พร้อมแคปชั่นว่าเกมต่อไปทริปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดใน FA ครับ แม้กราฟิกดังกล่าวอาจจะยืนยันไม่ได้ 100% แต่เพื่อนๆที่ติดตาม Twitter ของสโมสรอยู่ตลอด จะทราบว่าส่วนมากแล้วนักเตะที่ถูกชูขึ้นมาแบบนี้ มักจะได้โอกาสลงสนามยามถึงการแข่งขันจริง ขณะเดียวกันตัวคล็อปก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าอีกคนหนึ่งที่น่าจะได้กลับมาลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนี้ก็คือโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ มันมีความเป็นไปได้สูงที่โมจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงผมไม่ได้คิดว่าเรื่องนั้นเป็นความลับอะไรมากมายเลยนะคล็อปกล่าว ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวของนักเตะที่อาจจะได้รับโอกาสลงสนามกันไปแล้วข่าวที่2ของวันนี้ผมได้อยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงที่จะลงสนามให้กับทีมของเราในเกมนัดนี้กันบ้างคล็อปจะยังคงยึดระบบการเล่นแบบ 4-3-3 ตามถนัดเหมือนเดิมแต่น่าจะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นหลากหลายตำแหน่งจากเกมที่พ่ายให้กับเบอร์ลี่เมื่อกลางสัปดาห์ไล่มาตั้งแต่ผู้รักษาประตูที่จะพักอลิสันเบเกอร์เป็นตัวสำรองและส่งครีวินเคเลเฮอร์นายด่านดาวรุ่งลงเฝ้าเสาแทนซึ่งเป็นสิ่งที่เขาได้รับโอกาสมาเสมอในฟุตบอลถ้วยอยู่แล้ว คู่ปากหลังตัวกลางจะยังคงใช้งานฟาบินโญเป็นแกนหลักของทีมเช่นเดิมแต่น่าจะให้โอกาสลีสวิลเลียมลงสนามมาเป็นตัวจริงโดยที่มีนาธาเนียลฟิลลิปเป็นตัวสอดแทรก แบ็กซ้ายขวาวันนี้มีโอกาสสูงที่จะพักทั้งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนและแอนดรูโรเบอร์สันได้เปิดโอกาสให้เนโก้วิลเลียมและคอสตาซิมิคาร์ลงเป็นตัวจริงแทน ขยับมาที่แผงกองกลางจอร์แดนเฮนเดอร์สันน่าจะยังฟิตไม่ทันทำให้เตียโกอาคันทาร่าจะลงคุมเกมต่อไปส่วนเคอร์ติสโจนและเจมส์มิลเนอร์จะได้กลับมาลงสนามเป็นตัวจริงอีกครั้งเหมือนในเกมรอบที่แล้วที่เจอกับแอสตันวิลล่าแนวรุกทั้งโรเบโต เฟเมโนและโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ที่ได้พักมาเป็นตัวสำรองในเกมที่แล้วก็จะกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงส่วนซาดิโอมาเน่จะได้พักในเกมนี้เปิดทางให้กับทาคุมิ มินามิโนะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูบทสัมภาษณ์ของเยอร์เก้น คล็อปป์ก่อนเกมนัดสำคัญกับยูไนเต็ดในคืนวันนี้กันบ้างดีกว่านายใหญ่ชาวเยอรมันออกมายอมรับว่าลิเวอร์พูลอาจจะมาถึงจุดที่ต่ำสุดแล้วในตอนนี้และมันก็ถึงเวลาที่พวกเขาจะใช้เกมกับเรดเดวิลเป็นจุดเปลี่ยนพลิกฟอร์มการเล่นของทีมกลับมาอีกครั้ง เราแพ้ในเกมนัดที่แล้วกับเบิร์นลีย์และนั่นก็คือจุดที่ตกต่ำแล้วมันไม่ใช่ว่าผมไม่สนใจหรือไม่แคร์อะไรเลยทั้งนั้นคล็อปป์กล่าว เมื่อผมคิดย้อนกลับไปผมก็หาเหตุผลมาอธิบายไม่ได้เช่นกันว่าทำไมเราถึงเป็นฝ่ายปราชัยในเกมนั้นแต่มันเกิดขึ้นแล้วและบางครั้งคุณก็ต้องการจุดที่ต่ำสุดเพื่อการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆให้กลับมาอยู่ในเส้นทางที่เหมาะสม เรื่องนั้นแน่นอนเลยและนั่นคือสิ่งที่เราจะทำในตอนนี้หากเราเอาชนะในเกมที่แย่ๆได้โลกอาจจะบอกว่าโอเคมันไม่ใช่ฟุตบอลในแบบที่พวกเขาเล่นเป็นปกติแต่อย่างน้อยพวกเขาก็กลับมาเก็บผลการแข่งขันได้แต่ในระยะยาวแล้วเรื่องแบบนั้นจะไม่ได้มีส่วนช่วยเราเลย มันจะช่วยเราได้ก็ต่อเมื่อเรานำสิ่งเหล่านั้นมาปรับใช้ผมจินตนาการออกเลยว่าในตอนนี้ผู้คนทั้งหลายจะคิดกับเราว่าอย่างไรบ้างแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือลูกทีมของผมไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปในชั่วข้ามคืน บางครั้งเราก็ต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายที่เราไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจมาก่อนและบางครั้งเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะมีความท้าทายเหล่านี้เข้ามา ทว่านี่คือความท้าทายที่เราและใครก็ไม่อยากเจอ แต่ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมที่จะไม่ให้มันเกิดขึ้น คำตอบคือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่เราต้องเผชิญ ลูกทีมของผมยังคงเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม และมีคาแรคเตอร์ที่สุดยอด ผมหมายรวมถึงพวกเขาทั้งหมดทุกคน พวกเขาทุกคนเป็นคนที่สร้างสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ขึ้นมา และพวกเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปในช่วงเวลาเพียงข้ามคืน ผมยืนยันได้ว่านี่ยังคงเป็นทีมที่ดีอยู่ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องราวของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์แนวรุกตัวเก่งของทีมเรากันบ้าง หลังมีหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของเขาที่มีออกมาก่อนหน้านี้ จะส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นของดาวเตะทีมชาติอียิปต์และทีมในภาพรวมหรือไม่ หากเราจำกันได้ ซาลาห์ได้ไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางอาร์สสื่อชื่อดังจากประเทศสเปน และในช่วงหนึ่งของการให้สัมภาษณ์ดังกล่าว เขาก็ไม่ปิดโอกาสที่จะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดหรือบาร์เซโลนาในอนาคต เรื่องดังกล่าวทำให้เกิดกระแสข่าวลือตามมามากมาย แม้ซาลาห์จะอธิบายชัดเจนว่าอนาคตของเขาอยู่ในมือของลิเวอร์พูลและต้องการไล่ล่าความสำเร็จในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปก่อน ทั้งนี้ไม่เพียงแต่แฟนบอลที่ตั้งข้อสังเกตในเรื่องนี้ แต่นักข่าวเองก็เข้าไปสอบถามคล็อปเช่นกัน ว่าสถานการณ์ของซาลาห์นั้นได้ส่งผลให้ทีมฟอร์มตกลงอย่างน่าใจหายหรือไม่อย่างไร ผมไม่คิดเช่นนั้นนะ นั่นคือเรื่องปกติสำหรับโลกฟุตบอล คล็อปตอบ มันไม่ใช่ว่าเราออกไปพูดในสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นสาระสำคัญ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย แต่เราถูกตั้งคำถามขึ้นมา และเราก็แค่ตอบคำถามเหล่านั้นกลับไป เรื่องราวมันก็เป็นเช่นนั้น เวลาสื่อนำไปเสนอกัน มันดูเหมือนว่าเราเป็นคนเริ่มบทสนทนาเหล่านั้น ซึ่งในเคสส่วนใหญ่แล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย ดังนั้นแล้วไม่เลย ผมไม่คิดว่านั่นจะส่งผลกระทบอะไรกับฤดูกาลของเรา เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ยังคงอยู่กับเรื่องราวของเยอร์เก้น คล็อปป์อีกเช่นเดียวกัน หลังเขาออกมาเปรยถึงอนาคตของตนเอง เมื่อถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในช่วงนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากแฟนบอลของสโมสรเองในบางส่วน ผมรับมือกับความกดดันมาตลอดทั้งชีวิต ดังนั้นผมคุ้นเคยกับเรื่องนี้ดี มันยากจริงๆ ที่จะทำให้ผมมีความสุขในระยะยาวกับอะไรก็ตาม คล็อปป์กล่าว ผมเป็นคนที่ตื่นเต้นได้ง่ายกับระยะสั้น แต่สำหรับอนาคตในระยะยาวแล้วมันไม่ง่ายเลย ทั้งนี้เยนส์ เลมันอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติเยอรมันของปืนใหญ่อาร์เซนอลก็ออกมารับลูกคล็อปในทันทีว่า หากเขาไม่เป็นที่ต้องการที่แอนฟิลด์แล้วบุนเดสลีกาพร้อมอ้าแขนต้อนรับเขากลับมาเสมอ ผมไม่รู้ว่าเขาคือความภาคภูมิใจของชาติไหม แต่มันเป็นเรื่องที่ดีแน่กับการมีโค้ชเยอรมันในพรีเมียร์ลีกซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่เก่งที่สุดด้วย เลมันกล่าว ชาวเยอรมันเรียกเขาว่าคิงคล็อปเพราะเขาประสบความสำเร็จอย่างมากกับดอร์ทมุนด์เราต่างก็คิดว่าเขาคือโค้ชที่เก่งที่สุดของโลก เขาเป็นคนถ่อมตัว เพราะเขารู้ดีว่าจุดแข็งของเขาคือการบริหารจัดการคน จุดอ่อนของเขาคือการค้นหาตัวเอง แต่เขาได้รับการสนับสนุนจากทีมงานของเขา ผมรู้จักผู้ช่วยของเขาและโค้ชหนุ่มอีก2คนที่อยู่ข้างตัวเขา นี่คือทีมที่สุดยอดเลย ถ้าว่ามันต้องมีบอสใหญ่ที่สุดยอดขึ้นมาเป็นผู้นำและชี้ให้เห็นจุดอ่อนของตัวเอง เพื่อรวบรวมความสามัคคีของทุกคนเข้าด้วยกัน เมื่อเขาอายุสัก 60 ปี เขาอาจจะไปคุมทีมชาติ แต่ในตอนนี้มันคงยังไม่เกิดขึ้น ผมไม่คิดว่าเขาจะปล่อยให้เสียเวลาหากอำลาลิเวอร์พูลไปแล้ว มันยากที่จะตัดสินเนื่องด้วยบุคลิกของเขาว่าเขาจะมีความสุขกับการได้คุมทีมหลายๆเดือนครั้งหรือไม่ เขาเป็นผู้จัดการทีมที่ชอบคุมทีมในทุกวัน แต่กับทีมชาติแล้วมันต้องมีช่วงพักที่ยาวนานมาก อย่างไรก็ตามในเชิงของความ entertain และชื่อเสียงของเขาแล้ว เขาจะเหมาะสมเสมอกับการมาคุมทีมที่บุนเดสลีกา แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ